อีหยังเท่านั้นเฮ็ดหยังนั่น เอาอีพ่อเฮ็ดหยังอีพ่อ
โอ้ยพอขึ้นแล้วลงบ่ได้นะล่ะ
โอ้ยไผจะเอาเราลง
ลงแน่น่ะ
ไผเราไปตัวเราขึ้น โอ้ย
พอขึ้นเนาะ พอขึ้นไปแล้วข่อยจะลงดอกพะนะ
ลงบ่ได้บัด
จะเข้าแม่พะนะ
ขายเบิดแล้วบ่พ่อควาย
พอแล้วลูก
ยังจักตัว
แกมันตัวพอขึ้นมาบ่อยพอได้ขายกล้วยน่ะ
โอ้ยพ่อเสียง กูได้ละตัวเราขึ้นไปนะ
กำไร500
เราขายควายสไตล์ใหม่ครับเบิ่งที่เราลีลาการขายควายเรา
ไม่ต้อง500นะพอขาด
บอใบไม้
ขายลูกไว้
บอใบไม้นะครับ
โอ้ยต่อรองราคากัน
สระแก้วนะครับจอดอยู่
โอ้ย โอ้เอา
ป้ายฟัง
เพราะว่าสิได้ขายควายขนาดแลนลงเหรอ เร็วๆเพิ่นสิต่อรูปแห้งนั่นน่ะลงลง ลีลาการขายควายนะครับพ่อเส็ง
โอ้ยพ่อเงียบ
เอาฝ่าวข้างนี้ เขาสิต่อรูปแห้งเลย
ออกบ่ได้
เงินของ
รถไปเคลื่อนรถไปต่อได้หลายลำหลายคัน
ไอ้ล่าเอาลูกเอ้ยเดี๋ยวเขาไปซื้อมาของมาแจง
ครับโอเปอร์นะครับบอใบไม้
ขาย
999แก้วนะครับเคลื่อนรถ
ไปเอายากที่ดอก
ด่วนเลยนะครับ
นี่ก็ขายไปเลยหมื่นพันสิบ500อ่ะ
ครับไปเติมใส่น้อย
เออหมื่นพันเหรอ แม่งยังงามนี่
เออ
กินกันยาวอยู่นี่นะครับ
ประกันให้นี่
ขายถึงขายถึง ว่าเหลืออยู่22ขึ้นมันพอบอกลูกสาวเนี่ยเพื่อว่าพอหากินตามนั้นหนึ่ง
200นึงเลยวะ
ฮะ
ไล่ร้อยนึง
โอ้ยร้อยนึงเขานี่เดียวน้ำแม่
เอา200
เอามาเออมาคนละร้อย
เอา
ไปปลาวนมึงกัน
ได้แล้วเรียบร้อย
เพิ่นให้กำเขาให้กำไรผู้ละร้อย
ลงตกจากม่วงกันได้เลยว่าติโอ้ย
ลงต้นม่วงเลยมาเป้าคาถา
เทคนิคการขายเราอย่างดีเด้อ
2,200
เออ โอเคกันแล้ว
กำไร200
ขึ้นโก้ม่วงได้ขายเลย
ขายยังไงมันเขาหนีแล้วอ่ะขายไปเลย
แน่นอนของเรา
ว่าจะใบพอบ่หลักหรอก
โอ้ สูตรเราแล้วนี่ ขึ้นโก้ม่วงแล้วแม่ได้ขายเลยว่าติโอ้ย โอ้
เข้าไป40 บาท
นี่พอเสียง
10 บาท50 บาท
ก็ไปขายของเก่าแล้วลูกใช่อย่างงี้
ขึ้นขายควายทั้งโก้ม่วงครับ
ไปขายของเก่าน่ะ
โอ้ย ได้เสย
ก็พอก็ลอยไปก้อนของพ่อปันนี่
พี่ตัว
มาหาเงิน200ก็จะมาไก่
เอามันก็เอาตัวนั้นตัวนี้ไป
ร้อยนึงมาน่ะ
เอาร้อยหนึ่ง เอาไม่พอก้อนก็ได้ของเขานี่ติดไว้ก็ได้
เป็นไง
เจ้าเฮ็ดแดง
ที่พันเจ้าก็ดีแต่ว่า
มันได้เท่านี้นี่เนาะ
เอาใบพันมายืมใบพันหนึ่งยืมใบหนึ่งยืมใบหนึ่ง